สที่ 1 สะอาด รักษาความสะอาดของห้องน้ำและพื้นห้องน้ำให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา สที่ 2 สะดวก มีการซ่อมแซมและจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเพื่อความสวยงามและความปลอดภัย สที่ 3 สบาย ระบบน้ำ ไฟฟ้า ไฟฟ้าส่องสว่างเพียงพอและมีความปลอดภัย สที่ 4 สุขลักษณะ ดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้ รักษามาตรฐานเพื่อสุขภาพพลานามัยของผู้ใช้บริการ สที่ 5 สวยงาม จัดสภาพแวดล้อมให้เรียบร้อย สร้างความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ